งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ
ไปเดี๋ยวก่อน
พวกมันกำลังคุยกันผมขอฟังก่อน
เธอมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่าบาบาร่า
ฉันอยากจะขอเสือสน
ไม่ให้เอาผิดตี๋เล็ก
แสดงว่ามันผิดจริง
แต่มันทำตามฉันสั่ง
เธอทำแบบนี้ทำไมบาบาร่า
ฉันก็แค่สงสัยอะไรบางอย่าง
ยังไง
ฉันกำลังสงสัยว่า หมอบัว เป็นสายให้กับทางการ
เธออย่าพูดอะไรมั่วๆนะ เธอมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
หลักฐาน ฉันไม่ได้มีหรอก ฉันแค่สงสัย ฉันก็เลยให้ตี๋เล็กกับพวก ทำไปแบบนี้
เหลวไหลนะ นี่บาบาร่า ฉันรู้นะว่าเธอไม่ถูกกันกับหมอบัว แต่หมอบัวอยู่กับเรามากี่ปีแล้วถ้าเป็นสายจริงป่านนี้หมู่บ้านเราถูกบุกแล้ว
แต่เสือสนคะ
นี่ บาบาร่า เก็บความริษยาของเธอไว้ซะบ้าง หมู่บ้านเราถ้าขาดหมอบัวสักคน เราจะเดือดร้อน
ก็ได้ ฉันจะไม่ยุ่งกับหมอบัวอีก แต่ครั้งนี้ ฉันขอนะคะ
แล้วต่อไปใครมันจะฟังคำสั่งฉัน
เดี๋ยวฉันหาทางออกให้ค่ะ ปล่อยตัวพวกมันเดี๋ยวนี้
แต่เสือสนบอกว่า
แต่นี่เป็นคำสั่งเสือสน
ครับ
ส่วนแก มันนี่
แต่ว่าแผนของผมยังไม่สำเร็จนะ
เห็นโง่นักสิ วันนี้เราอาจจะพลาด แต่เราก็ต้องรู้จักปรับตัว ถ้ามัวแต่ใช้แผนการเดิมๆมันก็อาจจะตายยกรังได้
อย่าลืมมาหาผมบ้างนะ
รู้แล้วนะ เข้าใจไหม ต่อไปนี้ อย่ากลับมาที่ทุ่งสมิงอีก
ครับ
พวกแกก็ด้วย ไปสิ ไป
ว่าไงคะคุณเดี่ยว ได้ยินอะไรบอกให้พวกเรารู้บ้างสิคะ
บาบาร่าปล่อยพวกมันไปแล้ว
เฮ้ย ทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
เรื่องนี้เสือสนรู้เห็นเป็นใจด้วยเพราะไม่อยากให้เรื่องสาวไปถึงบาบาร่า
แสดงว่าบาบาร่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ใช่อยู่แล้วค่ะ ฉันกับหมอบัวสังเกตมานานแล้วว่า คุณบาบาร่าไม่ค่อยชอบหน้าพวกเรา
แล้วถ้าเสือสนรู้เห็นเป็นใจกับพวกมัน ต่อไปนี้พวกเราจะทำยังไง